สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เรามาเล่น Pick a card นะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 และกองที่ 4 นะคะ หัวข้อใครจะเข้ามาจริงจังชัดเจนนะคะ ใครจะเข้ามาจริงจังชัดเจน เป็นแบบสั้นๆนะคะ เลือกนะคะกองที่ดึงดูดคุณมากที่สุดหรือเลือกจากตัวเลขที่ท่านชอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราทำ timestamp ไว้ก็ไปกดฟังตรงนั้นได้เลยนะคะ มาเริ่มใบที่ 1 กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กองที่ 1 นะคะ ใครจะเข้ามาจริงจังชัดเจน คลิปนี้เป็น Pick a card นะคะ เขาบอกว่าจะมีคนมามอบความรักความโรแมนติกให้คุณนะคะ อายุน่าจะอยู่ในช่วงคนที่เขาเรียกว่าน่าจะไม่เกิน 45 นะคะ อายุนะคะ อายุไม่เกิน 45 ปีนะคะ เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์มากๆเลย อาจจะเป็นความสัมพันธ์ตอนแรกที่พบเจอโซเชียลออนไลน์ก็ได้ หรือยังไม่เปิดเผย หรือคนคนนี้แอบรักแอบชอบคุณมานานก็ได้เช่นกันนะคะ มีความโรแมนติกในหัวใจ มีความรัก มีความรู้สึกดีๆ มามอบให้คุณ ตอนนี้ออกไปไหนไม่ได้ก็คือน่าจะเป็นทางโซเชียลออนไลน์ แอบมอง แอบสืบ แอบส่อง แอบดูคุณอยู่นะคะ เขาอาจน่าจะปลื้มนะคะคุณว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่ทำไมคะจริงจัง มุ่งมั่นทำงานเก่งนะคะ มีพลังงานของความรักที่ดีที่โรแมนติกนะคะ ที่กำลังจะเข้ามานะคะ เป็นระดับ king กับระดับ queen นะคะ แสดงว่าเป็นระดับมีความรักที่สามารถพัฒนาไปได้ในอนาคตเป็นความรักที่ดีนะคะ น่าจะเป็นคนที่พูดจาจริงจังชัดเจนในระดับหนึ่งนะคะ ใครที่ไม่มีความรักก็คือเปิดโอกาสให้ตนเองนะคะ ได้คุยกับใครสักคนหนึ่งทางโซเชียลออนไลน์ก็อาจจะทำให้คุณพบเจอใครบางคนที่จะเข้ามาจริงจังชัดเจนก็ได้ในอนาคต อาจจะเกี่ยวข้องโซเชียลออนไลน์หรือเกี่ยวข้องผ่านกับงาน ผ่านงานนะคะ ผ่านงานก็ได้เช่นกันนะคะ หรือคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆนะคะ อาจจะกลับมาทักทายก็ได้ มามอบความรักความรู้สึกที่ดีๆให้คุณก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้เป็น energy ของกองที่ 1 ก็จบไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ใครที่จะเข้ามาจีบหรือเข้ามาจริงจังชัดเจนในช่วงนี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกกองที่ 2 นะคะ Pick a card คนที่เลือกกองการ์ดกองที่ 2 นะคะ ใครจะเข้ามาจริงจังชัดเจน หรือใครจะเข้ามาจีบคุณในช่วงนี้ เราเปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ เขาบอกว่านะคะคนคนนี้นะคะเหมือนว่าเกิดมาหรือรอคอยเพื่อพบรักมาพบรักกับคุณนะคะต่างคนต่างรอคอยกันมานะคะ อาจจะเป็นรักแท้ก็ได้นะคะคนคนนี้เขาบอกว่ามีความรักมีความโรแมนติกมาให้คุณคุณบอกว่าได้พบเจอคนคนนี้หรือได้พูดคุยได้ติดต่อสื่อสารนะคะเขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อทำให้ความรักนะคะพัฒนาไปในอนาคตมี energy ชาวราศีกุมนะคะน่าจะเป็นคนที่หน้าตาดีหรือดูโดดเด่นหรือทำงาน คนที่ เป็นยูทูบเบอร์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นเซเลบริตี้หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเขาบอกว่ามีคนชมชอบหรือมีคนรายล้อมเขามากเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะเมื่อเขาพบเจอคุณนะคะมันเหมือนว่า เป็นความสบายใจที่ได้คุยเขาได้คุยกับคุณนะคะรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ก่อเกิดเหมือนว่าเราได้เจอใครคนหนึ่งที่รอคอยกันมานานแสนนานอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะมันเป็น energy ประมาณนี้ เป็นมี เขาคนนี้นะคะจะทำ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะให้คุณสบายใจมีความชัดเจน ในความสัมพันธ์ว่าคุณเป็นคนพิเศษเป็นคนที่ทำไมคะเขาจะนะคะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะให้ใช้ความพยายามหรือความอดทนรอคอยบางครั้งเราเจอคนที่ทำไมคะรูปร่างหน้าตาดีหรืออาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ในที่ทำงาน โซเชียลออนไลน์หรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้คือใครจะเข้ามาจีบหรือใครจะเข้ามาจริงจังกับคุณเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะบุคลิกหน้าตาดีนะคะต้องใช้ความพยายามหรือความอดทนนะคะหรือบางครั้งทำไมคะเรากับเขาอาจจะ ยังไม่สามารถเปิดเผยความรักความรู้สึกหรือเราอาจจะต้องอยู่ไกลกันกับเขาหรืออาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเป็นแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะเป็น energy ของกองที่2ได้จบไปแบบสั้นๆนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หมอแจนด้วยขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Pick a card นะคะกองที่3นะคะใครจะเข้ามาจีบคุณหรือใครจะเข้ามาจริงจังชัดเจนนะคะเราจะเปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ4ใบ กองที่3นี่เป็น energy ที่ดีมากๆเลยนะคะเขาบอกว่าคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติได้เป็นคนไทยก็ได้เป็นคนที่เก่งมีอำนาจมีชื่อเสียงนะคะมีวาสนาบางคนนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเป็นคนที่ฐานะดีหน้าตาดีนะคะ อาจจะ มีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่ของคุณด้วยนะคะ Emperor นะคะ สามีหรือภรรยา แสดงว่าคนคนนี้ที่พบเจอคุณ เขาต้องการทำไมคะ ต้องการแต่งงาน ต้องการเจอเนื้อคู่ ต้องการสร้างหลักปักฐาน แสดงว่าคนคนนี้มีฐานะที่ดี มีการงานการเงินที่มั่นคงมากๆนะคะ เขาจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ชัดเจน เหมือนเขาเจอคุณไม่นานภายใน 3 เดือนเนี่ยนะคะ อาจจะตกลงปรงใจการแต่งงานหรือการเดินทางมาหานะคะ มีไพ่2ถ้วยด้วยมันเหมือนเป็นเนื้อคู่นะคะ อันนี้ความรักความสัมพันธ์นี่ดีมากเลยนะคะ บอกเลย เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาดนะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ กองที่3นี้มีสิทธิ์เจอเนื้อคู่หรือเจอความรักที่ดีนะคะ Emperor นะ มีพลังงานชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เลือกกองที่3 หรือคนคนนั้นมี energy ราศีเมษคือมีความเป็นผู้นำ มีความกล้าหาญนะคะ เขาจะทำอะไรนะคะ ถ้าความรักความสัมพันธ์เหมือนเขาได้เจอใครสักคนหรือเขาได้เจอคุณเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าตัวคุณเป็นเนื้อคู่ มีเคมีที่ตรงกัน การให้และได้รับที่เท่าเทียมกันนะคะ ถ้าเขารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นเนื้อคู่ เขาพร้อมที่จะแต่งงาน พร้อมที่จะจริงจังชัดเจนนะคะ มีความมั่นคง มีความร่ำรวยด้วยนะ กองที่3เนี่ย ดีสุดๆเลยนะคะ หมอบอกเลยนะคะ ดีกว่าทุกกองเลยนะคะ 2ถ้วยด้วย เนื้อคู่ความรักนะ พบเจอกันเนี่ยนะ อาจจะตัดสินใจแต่งงานเป็นความโชคดีนะ ได้คู่ที่มีความมั่นคงและร่ำรวยนะคะ กองที่3นะคะ ใครจะเข้ามาจริงจังชัดเจนหรือเข้ามาจีบคุณช่วงนี้เป็น energy พลังงานสั้นๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย คลิปนี้เป็น Pick a Card นะคะ ขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Pick a Card นะคะ ใครจะเข้ามาจีบคุณ ใครจะเข้ามาจริงจังชัดเจนในช่วงนี้นะ เราเปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เด็กถือดาบ Empress เขาบอกว่าช่วงนี้นะคะ ตัวคุณนะ ผู้ที่เลือกกองที่4เนี่ย เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เขาบอกว่า Energy ดาวศุกร์อาจจะทำงานดี ดูหน้าใสขึ้น ดูสวยนะคะ อาจจะมีคนที่ทำไมคะวัยวุฒิคุณวุฒินะคะ น้อยกว่าคุณนะคะ มาแอบชอบแอบรัก หรือคุณผู้หญิง คนที่อายุน้อยกว่านะคะ มาแอบชอบแอบรักก็ได้นะคะ อยู่ในขั้นตอนที่ทำไมคะ มีคนมากกว่า1คนนะ มีคนเข้ามาจีบนะ การเดินทางนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือไปสัมมนาหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะทำให้ได้พบเจอคนคนนี้ บางกรณีคือเราไม่ได้เดินทางไปนะคะ เหมือนเราท่องเที่ยวโลกโซเชียลออนไลน์ก็เหมือนเดินทางเหมือนกันนะคะ อาจจะได้พบเจอคนคนนี้ ตอนนี้คุณมีเสน่ห์ มีคนสองคนมาชอบคุณนะคะ อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่พูดตรงๆ อีกคนหนึ่งก็อาจจะเป็นคนที่มี passion มีไอเดียอะไรที่ดี คุณรู้สึกว่าเอ๊ะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใครสักคน มันเป็น energy ของพลังงานที่แรกๆเริ่มๆก็ได้นะคะ แรกๆเริ่มๆที่คุยกันนะคะบางครั้งก็อาจจะมีความขัดแย้งนะคะในบุคคลคนหนึ่งที่ คนที่เราชอบที่เราถูกใจคนคนนี้อาจจะ มีความขัดแย้งอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในมุมมองของตัวคุณที่มองออกไปคนที่เข้ามานะคะ ที่คุณเจอคุณพบเจอหรือติดต่อสื่อสารอาจจะมีการขัดแย้งอะไรนิดหน่อยนะคะที่ไม่ได้เป็นไปในแนวทางเดียวกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอาจจะมีการขัดแย้งเรื่อง การเดินทางการจะไปพบปะเจอกันหรือการจะเดินทางไปท่องเที่ยวสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะบางคนอาจจะติดงานหรืออาจจะมีคำพูดอะไรที่รู้สึกว่า ทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรแบบนี้นะคะมันจะเป็นพลังงานที่เหมือนแบบว่ากำลังจะทำความรู้จักนะเริ่มแรกแรกเริ่มนะคะอาจจะมีการเดินทางไปมาหาสู่กันได้นะคะค่อยๆดูถ้าใครมีถึง2คนก็ค่อยๆดูค่อยๆคิดพินิจพิจารณาให้ดีๆนะคะเพราะวันนี้เราจะเปิดไพ่แค่4ใบเท่านั้นนะคะใครอยากได้คำตอบเป็นของคุณเองก็ดูดวงส่วนตัวได้นะคะแปลว่ากองที่4เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะไม่ต้องหวาดระแวงเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์มันแค่พูดคุยเริ่มต้นอาจจะมีนัดเจอหรือจะเจอหรือไม่เจอก็ได้แล้วแต่ความต้องการหรือ energy ของคุณนะคะเขาบอกว่าการเดินทางครั้งนี้อาจจะทำให้เราได้พบเจออะไรที่ดีๆก็ได้นะคะกองที่4นะคะ ใครจะเข้ามาจีบคุณหรือใครจะเข้ามาจริงจังชัดเจนในช่วงนี้เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะแบบ general reading นะคะอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ